ในเมืองที่เต็มไปด้วยความฝัน เป็นไปได้ยากมากที่ผมจะยืนอยู่ในจุดที่เรียกว่าความสำเร็จได้ มันเหมือนคนบ้า ที่มองเห็นตัวเองไปอยู่ในจุดที่ยาก ยากขนาดแค่พยายามก็คงไม่พอ ผมตี Adisak Tangphuncharoen ผมเป็นช่างที่ B-Quik สาขานวมินทร์ จากการได้เห็นโลกของการแข่งรถในฐานะช่าง มันดูเป็นไปไม่ได้เลย ที่เราจะมีโอกาสเป็นนักแข่งมืออาชีพได้ โอกาสที่เรามองเห็นสักน้อยนิด ผมจะเรียกสิ่งนั้นว่าเป้าหมาย ทางเดียวที่เป็นไปได้คือต้องเลิกคิดก่อนว่ามันเป็นไปไม่ได้ แล้วทุ่มสุดตัวให้เหมือนคนบ้า ผลที่ได้รับคือ ชัยชนะ จากการคัดเลือกโกคาร์ทจาก B-Quik หนึ่งร้อยห้าสิบ สาขาทั่วประเทศ โดยผู้ชนะจะได้ไปแข่งรถจริง ในสนามจริง รุ่นอีโก้คาร์ แค่นี้ผมก็รู้แล้วว่า อนาคตผม มันจะไม่ง่ายแล้ว ผมตั้งเป้าสู่ชัยชนะที่เริ่มมองเห็นแล้วว่าต้องชนะ แต่ผลกลับทำให้ผมรู้ว่า คำว่าแพ้มันได้มาง่ายกว่ามาก
โอ้ยโอ้ชนเข้าไปที่ด้านท้ายด้านขวาครับ มีลุ้นบนพื้นที่โพเดียมแท้ๆครับ รอบนี้อดิศักดิ์ต้องเข้าพิษครับ สถานการณ์เปลี่ยนแปลงอย่างมากครับ
คิดไว้แล้วว่ามันยาก แต่ไม่คิดว่ามันจะยากขนาดนี้ ยากจนเก็บไปฝัน ยากจนเกือบจะยอมแพ้ อย่างที่บอกครับ ต้องเลิกคิดก่อน เน้นทำ เน้นฝึก ทั้งร่างกายและจิตใจ เอาจริงๆแข่งรถ มือเท้าต้องนิ่ง แต่หัวต้องนิ่งกว่า
อดิศักดิ์รถแข่งหมายเลข ยี่สิบหก ผลงานเยี่ยมมากแล้วก็โดดเด่นจริงๆครับ
หนึ่ง สอง สาม ติดกันชิดๆเลยครับ อดิศักดิ์คนนี้ทำผลงานดีครับ
ใช่ครับ โอ้โหทำดีมาก
พอทุกอย่างมันนิ่ง รู้ตัวอีกที ผมก็อยู่บนโพเดียมแล้วครับ
ยี่สิบหก อดิศักดิ์ตั้งภูลเจริญจาก BQuik Racing Team
ทีมอย่าง BQuik Racing Team ครับ ในปีนี้ก็ส่งบุคลากรภายในบริษัทของเขาก้าวเข้ามาสู่การเป็นนักขับอาชีพเข้าร่วมการแข่งขันด้วยเช่นกันครับ
จากวันนั้นถึงวันนี้ทำให้ผมรู้แล้วว่า ผมต้องไปต่อในระดับโลก ทั้งรถอย่าง Audi อาร์ แปด แอล เอ็ม เอส จี ที สาม อี โว สอง ทั้งเพื่อนนักขับมืออาชีพอย่างอากัสแนนดี้ รวมถึงเทรนเนอร์นักขับมืออาชีพ แซนดี้สตูวิก ที่คอยช่วยเหลือผมมาตลอดอย่างเสมอ ทำให้ผมต้องพิสูจน์ตัวเองให้เห็นว่าผมนิ่งพอที่จะพิชิตมันหรือไม่
เอาดี้อาร์แปดหมายเลขยี่สิบห้าครับขึ้นมาจนได้ครับอดิศักดิ์สามโค้งครับแซงสองคันอดิศักดิ์ตั้งภูลเจริญ
ใครจะไปเชื่อพนักงาน B-Quik ครับ ตอนนี้โชว์ฝีไม้ลายมือเป็นนักแข่งระดับประเทศไปแล้ว
ครับ
ถ้าย้อนเวลากลับไป ผมอยากจะบอกตัวเองว่าคิดถูกแล้วที่ต้องเลิกคิดก่อนว่าเป็นไปไม่ได้